เลยกอกดังเลยไม่ต้องให้มันเกี่ยว
ฟังเสียง
เอา เดี๋ยวครับ เดี๋ยว
ห้องยังเหรอน้อง
ได้เดี๋ยววิ่ง
หกห้า
มึงไม่ชนะกูหรอกมารอจริงเลยมา บอลระเบิดดังเลยกอกดังเลยไม่ต้องให้มันเกี่ยว เลยกอกดังเลยไม่ต้องให้มันเกี่ยว เลยกอกดังเลยไม่ต้องให้มันเกี่ยว นี่ยกตะกร้อให้ห่างให้เกี่ยวนิดหนึ่ง
ไปที่ยกคนเดียว
ไหว โคตรโคตร
เอาเลยครับ
แล้วก็กดหยุดไป
นะพูดถึงขวาบิดกับซ้ายยกเฉยย้ายยกเสือขึ้นแล้วก็
ไปหาหกห้า ไปไปไป
หกห้า
ฟังเสียง ฟังเสียง
เต็มตะกร้านี่ก็เอาได้กำลังแล้ว วันละห้าตะกร้า
เร็ว
ก็เป็นได้เนี่ย
ใช่ใช่อย่าไปวงกลมให้นะ
ไม่เสียไม่เสีย
แค่นี้
หกห้า
หกห้า
ห้องยังเหรอน้องห้องยังห้องยัง ห้องยัง
มีอยู่ท่าในใจนี่
เอา
โอ้ยดอกนี่มาสนุก
ไป อะไรเนี่ยเจ็บตาเลย หกห้า
เร็วเต็ม ยกครับ
ไม่เกี่ยวหรอก หกห้า
เร็วครับ
ตัวมันยากเลย
ข้ามดิ
โอ้ยเฮ้ย โอ้ย
หกห้า
เรียนเรียนโรงเรียนโรง
ไป ยังนะเยอะแยะ
โอ้โหฟาวหรือเปล่า